ไหนไปได้เปล่าไปได้เปล่าว้าว โอ้โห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 คานไปเลยเหรอ ดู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  เฮ้ยว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอ ไหนไหนใจว่ายน้ำเหรอ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
นี่น้องพอใจเขามาเล่นลูกบอลกับพี่ๆนะเนี่ย พอใจ ไปไหนอ่ะ อ้าวพอใจหายไปไหนเนี่ย ใจไปเล่นสไลเดอร์ไหมลูก ฮะ อะไรลูกน้องต้องไปขึ้นตรงนู้นนั่นน่ะ เห็นไหม ไปเลยพอใจขึ้นไปเลยนู่นไปขึ้นตรงบันไดนั่นน่ะลูกบันไดอ่ะเห็นไหมลูก อ้าวอ้าวไอ้พอใจอยู่ไหนเนี่ย ไหนหันหน้าหาแม่เลยแล้ว ไหนไปขึ้นตรงบันไดไปเออก้มไป ก้มไปหน่อยลูก ไหนไปได้เปล่าไปได้เปล่าว้าว โอ้โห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 คานไปเลยเหรอ ดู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  เฮ้ยว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำเหรอ ไหนไหนใจว่ายน้ำเหรอ จมจมจม ไปเลย ขึ้นไปขึ้นสไลเดอร์นะ เดี๋ยวแม่รอรับตรงนี้นะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแม่ขึ้นไปด้วยปะ อยากจะเล่นสไลเดอร์ อึ๊บอ่ะขึ้นบันไดเลยอึ๊บ จับราวบันไดด้วยลูก อะไรให้พอใจไปเลย ทำไม ให้แม่จับเหรออ่ะไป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 เดี๋ยวลงด้วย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  อ่ะไปดิมามาแม่ลงด้วยปะ อ่ะนะมานี่ก่อนอ่ะขึ้นหน่อย เอามานี่มานี่นั่งกับแม่นั่งกับแม่เออ เดี๋ยวนะ พอใจเดี๋ยวก่อน ทำไงอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะลัดสไลเดอร์ลงไปนะ เป็นไง เป็นไงพอใจ เอาอีกเปล่า เอาอีกเหรอแต่แม่ไม่ขึ้นด้วยนะ แม่ไม่ขึ้นด้วยนะ ทำไมอ่ะ คือตกลงยังไงใส่หัว แต่แม่ไม่ขึ้นด้วยแล้วนะ แม่ไม่ขึ้นด้วยแล้วนะ ไหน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 อ่ะนอนนอนจมจม อ่ะหนูขึ้นไปเองนะแม่ไม่ขึ้นด้วยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่รอแม่รออย่างเดียว แม่ไม่ขึ้นด้วยนะ ไปเล่นอันใหญ่กันดีกว่าปะ ปะไปเล่นอันอื่นกันไปเรียกพี่พอสกันไปเรียกพี่พอสมาด้วยปะ ไปเรียกพี่พอสมาด้วยนะ